สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ เอ๊ะ <laughs> อ่าไมอารี่นะวันนี้ คือว่าดิฉันไปได้กิฟมาใหม่ น่ารัก ก็เลยว่าจะลองมัดผมดูว่าแบบติดยังไงดี คือผมเราอะถ้าปล่อยออกมามันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเมืองไทยอะมันร้อน ฉันก็คือแบบไม่ไหวนะจ๊ะ ร้อนมาก ฉันก็จะชอบมัดผม ก็จะมัดไป จะลองติดกิฟดูว่าจะทำไงให้มันแบบ ออกมาโอเคนะ อืม ทีนี้ ได้ละ อันนี้จะเป็นแบบมัดรวบ สูง อ่ะ คือตอนเนี้ยมันก็ เรียบๆนะ ทุกคนเห็นไหม ก็เปิดไฟหน่อยสิ อ่ะ ตอนนี้มันก็จะเรียบๆหน่อยนะทุกคน แต่ถ้ามันร้อนมันจะมีลูกผมออกมา ทำให้หัวเราหยิก ก็อาจจะติดแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันดูเยอะเกิน ติดสองข้างมันดูแปลกเนาะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเรามัดแบบนี้ แล้วเราก็รวบขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เอาผมลงมา สวัสดีครับ แล้วก็ติดเข้าไปอย่างนี้ ติดแบบนี้ เป็นไง ติดไม่เท่ากันด้วย ต้องติดให้เท่ากันไหม ปกติกิบอะ ประมาณนี้อะ ดูแปลกไหม หรือไม่ใช่ อ่ะ หัวฉัน หรือต้องใช้กับการปล่อยผม แบบนี้ แล้วก็ติดไป ข้างไหนสั้นก็ติดไปฝั่งนั้น แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า ดูดีกว่าไหม ติดฝั่งเดียว กับติดสองฝั่ง ลากมาสิ อืม เออ ต้องปล่อยผม พอแบบมัดผมแล้วหน้ามันแบนเนาะ อาจจะเป็นกิฟที่เหมาะกับ การปล่อยผมหรือเปล่า ถ้าติดสองอัน เคยเห็นคนติดสองอันอยู่ แบบนี้ต้องเรียงให้มันตรงๆกันด้วย เป็นไงบ้าง คือมองไม่เห็นไง ประเด็นคือมันมองไม่เห็นนะจ๊ะ แบบนี้เหรอ หรือติดฝั่งนี้ดี ติดฝั่งนี้มันจะเห็นง่ายกว่า นี่ แบบนี้ แล้วก็ข้างนี้ก็ปล่อยๆ แบบนี้เหรอ เออ ปล่อยผมแล้วมันดู ดูดีกว่าเนาะ ถ้าติดคลิปอะ แต่ถ้าแบบ มัดผมแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้โอเคเนาะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ จะได้แบบลองติดกิ๊บไปบ้าง แต่ นั่นแหละค่ะยังไงก็มัดผมอยู่ดี หรืออย่างนี้เราติด เรามัดผมมันดูโล้นไหม ดูสิ ถ้าติดแบบนี้แล้วยังมัดผม หรือต้องทำให้ผมมันฟู ต้องทำให้หัวมันพองๆหน่อย แบบนี้ พองไหม ไม่พอง ประมาณนี้ หรือว่า หรือว่า มัดครึ่งหัว แล้วติดกิ๊บ แปลกไหม เออ มันก็ไม่แปลกเนาะ อืม แต่รู้สึกว่าถ้าแบบปล่อยผมแล้วติดกิ๊บอะดูดี ดูดีกว่าตอนมัดผมแล้วติดกิ๊บ แล้วพอไม่ได้ติดกิ๊บมันก็จะดูโล่งๆนะ โอเค ก็ ไม่ได้ช่วยเรื่องกับการมัดผมเลย ก็คือต้องปล่อยผมแล้วก็ ติดกิ๊บอยู่ดี โอเค ใช้กิ๊บดำเหมือนเดิม